ความจริงไปทำรายการตอนเช้าก็เพิ่งรู้แหละ
ว่า
บอยนายเอนเตอร์เทนเขาเพิ่งบอก เขามาถามเนี่ยพี่กนกนิชคุณก็จะมาจับใบดำใบแดงนะ
ว่า
เหรอนิชคุณไหนวะ <laughs> นิชคุณไหนวะ อะไรพี่กนกไม่รู้จักนิชคุณเหรอโอ้โหมันผมนี่แบบ
อืม
มันอยู่หลังถ้ำมากเลย แบบอ๋อนิชคุณหรเวชกุล
เออ
อืม
พอเห็นหน้าตาแล้วโอ้โห ใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าเขาก็เป็นนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เป็นฮะ
นี่นะฮะ
โอ้หน้าเกาหลีเลยเนาะใส
โอ้โหเนี่ยฮะ นี่เขาเข้าคอร์สมานะนี่อายุ 21 นะครับ
อืม
ไปร้องเพลงที่เกาหลีเหรอ
โหดังที่นั่นเลยนะฮะเขาเกิดที่อเมริกานะครับ
ครับ
เกิดมิถุนายนปีคศ 1988 แล้วก็2 ขวบมาอยู่ในไทยนะครับ อยู่ในไทยจนจบมัธยมต้น แล้วก็ย้ายไปอยู่นิวซีแลนด์ครึ่งปีแล้วก็ไปเรียนที่อเมริกาจนจบมัธยมปลายนะครับตอนที่อยู่อเมริกานี่แหละฮะปี 2005 ตอนนั้นอายุ 17 ปีที่นั่นก็มีบริษัทของเกาหลีอ่ะแต่อยู่ในอเมริกานะครับบริษัท
ครับ
JYP Entertainment บริษัทเนี่ยเรนอยู่
อืม
บริษัทนี้ก็ไปคัดเลือกตัวไปออดิชั่นตัวนะฮะนิชคุณก็ไปคัดเลือกด้วยปรากฏว่าเป็นคนเดียวที่ติด
ครับ เหรอ
นะเพราะว่าเขามีพรสวรรค์ในการร้องเพลงแต่งเพลงเต้นแสดง เขามีพรสวรรค์มากแล้วก็ชอบมากนะฮะ
ครับ
ก็เลยติดพอติดปุ๊บเนี่ยนะฮะทาง JYP ก็จับเข้าเหมือนกับเป็น
เซ็นสัญญา
เหมือนเข้าคอร์สเตรียมตัวปั้นเป็นดาว
อืม
อ๋อ
จะให้เป็นเรนเลย
เหรอ
ครับ
นี่ฮะ แล้วตอนนี้ก็เป็นมีงานพิธีกรรายการ J Studio นะครับแล้วก็อยู่วง 2PM
อืม
ของเกาหลีใต้กำลังจะออกอัลบั้ม
อืม
วันนี้ก็ไปที่วัดโกมุตพุทธรังสีต้องมาจับใบดำใบแดงนะครับซึ่งปรากฏว่ามาแล้วเนี่ย มี
โดนไหม
ไม่โดนนะเพราะว่ามีคนสมัครเป็นทหารเกณฑ์
โอ้โห
อืม
เพราะอย่างว่านะยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองเนี่ย
ครับ เป็นอย่างนี้ทุกปีเหมือนกันนะ
ใช่
อืม
ไม่ต้องจับเลยผมขอสมัครเลยจะตกงานอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็สมัครเลยปรากฏว่าที่เขตวัดโกมุตพุทธรังสีเขตทวีวัฒนาเนี่ยเต็มแต่เต็มเพื่อความโปร่งใสนี่แหละฮะนิชคุณก็ต้องมาวัดเขาโอ้โหดีหนึ่งประเภทหนึ่ง
อืม
ก็
รับรอง
ดูกล้ามเป็นมัดๆที่หน้าอกเห็นไหมฮะ
ความสูงผ่านไหมเนี่ย
พาสแหม
โอ้นี่ฮะ ก็ไม่ได้เป็นทหารเขาจะเดินทางกลับไปที่เกาหลีวันศุกร์นี้นะครับ
ครับ
กรี๊ดเลยสาวๆกรี๊ดเลย
เทียบกับหน้าเราสามคนแล้วเป็นไง
โอ้ย
เอ้ย
รวมกันด้วยต่อให้3คนนี้รวมกันด้วยนะ
เออครับ
อยากจะพูดอีก
ครับ
พูดทำไมอายเขาด้วยเนี่ย